สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ วันนี้หน้าสดมากค่ะ คือแบบบ่เอาเครื่องสำอางเข้าหน้าทาแต่ครีมบำรุงทาแป้งแค่นั้น <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมื้อแรกก็ได้แต่งหน้าอีกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออกนอกพื้นที่นิดนึงนะคะ มาเยี่ยมบ้านใคร สวัสดีแม่คิงค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนัดกันกับน้องหมีนะคะ
<laughs> จ้า
แล้วก็พี่พรนะคะ
เมื่อคืนเป็นไหนนะคะแม่
เมื่อคืนนี้คือแบบว่าสนุกแบบโซตายลืมเฒ่าพี่น้องเต้นจนป๊อบอันลืมว่าเจ้าของเฒ่าเต้นจนปวดคิง
<laughs> จ้ะ
เอเล่มาดึงแม่มามาแม่มาไปฝั่งโน้นเพิ่นว่าเจ้าของก็เลยฟ้าวไปพี่น้องเต้นจนได้กินยาพารา2
จ้ะ <chuckles>
เม็ด
<laughs> คือตอนแรกแบบอันโชว์นะคะแม่มันต่อกันเนาะค่ะต้องใส่ชุดไว้สองชุดซ้อนกันนะคะพี่น้อง
แม่นโชว์มันต่อกัน แม่น คือใส่ชุดซ้อนกันพี่น้องอันชุดลำเพลินน่ะใส่ชุดซ้อนกันบัดนี้
จ้ะ
อันโชว์ต่อกันเพราะนั้นแล้วมันสิเครื่องมันหลายมันต้องใส่ไว้เลยก็เลยเป็นแบบว่าอั่นอาจจะแบบเมื่อคืนนี่แม่คิงบ่ได้เต็มที่บ่ได้เต็มที่ญ้อนหยังติพี่น้องเพราะว่าอั่นชุดเจ้าของนั่นคือช่างก็ตัดให้พอดีตัวอยู่แต่ว่าซิปมันไหลพี่น้อง
ค่ะ เป็นอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม ค่ะ ค่ะ <laughs>
จังหวะฟ้อนเมื่อคืนนี่ก็แบบฟ้อนแบบโยโย่เจ้าของย้านประมาณว่าอั่นหลุดนั่นนะแต่ว่าก็
จ้ะเนาะ ซุเทื่อมันอันจะต้องเย็บเนาะค่ะแม่ต้องเย็บไว้เออ
แม่นซุเทื่อมันต้องเย็บแต่มื้อคืนนี่แบบมันบ่ทันอีหลีหม้องนี้คิดว่าล็อกซิปแล้วมันสิอยู่จั่งซี้นะค่ะ
แม่น จ้ะเมื่อคืนฟ้าวคักอีหลีเห็นแต่เพิ่นแบบว่าปุ๊บๆๆๆๆๆพี่นี้
แม่น อันนี้สิรู้ดีทีมงาน
ถอดสลัดสลัด <laughs> น้องนนท์นี่ก็ตามเก็บๆค่ะ
ถีบอันแบบว่าโยนๆๆอันใดก็โยนไปโยนไปจั่งซี้นะ
แม่นค่ะโยนๆแม่นค่ะ
แบบสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี้
แล้วช่วงสุดท้ายก็มีช่วงให้ทีมงานทุกคนผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะแบบโอ้เมื่อคืนนี้ม่วนหลาย <chuckles>
แม่น เมื่อคืนนี้ ส่ำเจ้าของแบบเต้นอยู่หน้าร้าน
แม่น
ฟีลแบบบรรยากาศเหมือนเต้นอยู่หน้าเวทีแต่จริงๆแล้วแม่คิงนั่นรอบก่อนก็ไปหน้าเวทีชิลคลับน่ะก็ไปก็คือไปนั่งอยู่แถวนั้นไปเต้นอยู่แถวนั้นอั่นไปกับเอไปแบบอยากไปเต้นไปหยังจั่งซี้นะก็เลยติดใจก็เลยบอกเฮ้ยบอกในทีมงานว่าใครว่างที่ยังไม่กลับอยากไปสนุกก็ไปฝั่งโน้น
ค่ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
น้องในทีมงานก็ติดใจ
แม่น
น้องทีมงาน costume น้องแน็กน้องอะไรก็ติดใจเพิ่นพากันไปแคปรูปเมื่อคืน
จ้ะ เมื่อคืนน่ะอยู่ทุกคนเลยเนาะค่ะแม่อยู่ทุกคนเลยม่วนอีหลี
อยู่ทุกคนค่ะ เพิ่นก็แบบอยากอั่นอยากลองเบิ่งเป็นจั่งใดติดใจเพิ่นพากันไปแคปรูปเพิ่นว่า
จ้ะ <laughs>
แม่เมื่อคืนสนุกมากเออกูกินยาพารา2
สนุก
เม็ดก็เลย
<chuckles> เมื่อคืนนี้แล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะเนาะอั่นเพิ่นก็ซื้อเนื้อซื้อหยังมาไว้ให้เทิงแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวไว้นะคะแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันคะแม่คิง
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เลยประสานอั่นทางน้องหมีว่าเออนี่น้องมีนให้ช่างพรมาล้างแอร์ให้คุณพ่อได้ไหมเพราะว่าอั่นคุณพ่อนี่ก็คือติดแอร์ห้องเพิ่นนี่ล่ะได้ประมาณ 3-4 เดือน5
ค่ะ จ้ะ
เดือนได้แล้วค่ะแต่ว่าก็ความหมายว่าก็พอดีว่าเห็นช่างพรเพิ่นเป็น
ค่ะ <chuckles>
ไปอั่นล้างแอร์ไปทำความสะอาดแอร์แล้วก็แบบแอร์ที่มันรั่วเพิ่นก็ไปซ่อมพี่น้องเมื่อคืนก็นอนอยู่ห้องนั่นล่ะก็เลยว่าอั่น
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ให้เพิ่นมาเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ
<chuckles> ใช
แล้วก็มาดูแลแอร์ให้คุณพ่อนะคะ
่ ค่ะ
ก็เลยเป็นว่าซึ่งบ้านพักก็บ่ไกลเนาะ เพราะว่าอันนี้คือขับเส้นตรงมาเลยนะคะ
จ้ะบ่ไกล
เส้นตรงบ้านแม่คิมเนี่ยถ้าผ่านไปทางนี้ก็จะทะลุไปทางอำนาจเจริญได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเส้นทางลัดนะคะ
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นมาบ่ถูกก็เลยว่า
<chuckles>
ขับตรงมาเลยเดี๋ยวจะยืนรออยู่ข้างข้างทางนะคะบางหันก็นอนท่า
ค่ะ ค่ะ จ้ะพอดีก็ไปซื้อน้ำยามาไว้เติมห้องที่นอนนั่นล่ะค่ะห้อง costume ที่เราใช้แต่งตัวเพราะว่าน้ำยามันขาดก็เลยเมื่อคืนนี้ก็บ่เย็นปานใดน้องก็เลยแจ้งบอสไปแล้วบอสเพิ่นก็เลยว่าเอามาเติมเลยค่ะพี่ว่าซั้นนะก็เลยได้เข้าเรื่องไปหาเพราะว่าน้ำยาในรถก็เบิด <chuckles> พอดีอะนะก็เบิดก็เลยได้แวะมาหาแม่คิงนำนะคะต่างมาเบิ่งบ้านนะคะมาเยี่ยมชมกันนะคะขอบคุณแม่คิงด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวจะให้น้องหมีพาเดินดูบรรยากาศ อันนี้เป็นบ้านสวนนะคะบ้านสวนคุณพ่อ
จ้ะ บ้านสวน
มันสิอยู่นอกทุ่งแหน่ เพราะแต่กี้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเป็นเถียงนานะคะ
จ้ะ
จริงๆแล้วบ้านอีกหลังหนึ่งก็สิอยู่ในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าแม่คิงก็สินอนอยู่หลังพู้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าหลังนี้ก็คือเป็นบางครั้ง แต่ว่ามาทำกับข้าวก็จะมากินที่นี่ ทำที่นี่
ค่ะ
เวลาทีมงานมาก็จะมาสังสรรค์กันที่นี่นะคะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งสิให้น้องหมีพาเบิ่งบรรยากาศว่า
บริเวณบ้าน <chuckles>
สวนเป็นจั่งใด อิหยังเป็นจั่งใดนะคะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวพาชมบ้านแม่คิงนะคะขออนุญาตนะคะ <chuckles>
โอเคค่ะ ค่ะ คุณพ่อเลามักปลูก
ขออนุญาตแม่คิงพาชมบ้านนะคะอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ค่ะ อันนี้ชื่อน้องลีน่านะคะ
ว้ายลีนา
น้องลีน่า
อีกตัวหนึ่งชื่อน้อง
น้อง น้องตี
ตี
หมาวัด
น้องตี อู้มะพร้าวน้ำหอมบ่คะแม่
เอามาเลี้ยง แม่นค่ะ
ว้าว
พี่น้องมาเบิ่ง เคยเอา ลงแต่โดนนั่นล่ะ ตอนนั้นมันกำลังใหญ่นะครับพี่น้องขา
จ้ะ
เพิ่นชอบปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่พี่น้อง
โอ้
แต่ว่าหลักๆนี่คือปลูกกล้วย
จ้ะ อ๋อ
ปลูกกล้วย กล้วยอิหยังก็เขาเอิ้นกล้วยห่อข้าวต้มนี่นะ มี เต็ม แต่นี่ย่างไปพู้นมีแต่สวนกล้วยเบิดนั่นล่ะ
จ้ะ
นะคะ
กล้วย
กล้วยที่เอาไปเข้าฉากแม่นาคก็อยู่นี่นะคะ
อยู่นี่ <chuckles>
คุณพ่อบอกเออ
ไปจากบ้านแม่คิงนะคะ
นะคะ
อันนั้นมันต้นหมากบ่คะแม่ที่เพาะไปคือต้นหมาก
อันนี้ แม่นค่ะ คิดว่า
อ๋อ
คือ ต้นหมาก ต้นไม้ซุมนี้คือ ซื้อ
ค่ะ
อยู่อุบล
อ๋อ
ซื้อทีแรกว่าหม
เบี้ยไมู่
อยู่ประเทศลาว
จ้ะ
เพิ่นอยากได้ เพิ่นก็เลยให้เป็นธุระให้ว่า เธอซื้อมาส่งมาให้ฉันหน่อย เขาสิเฮ็ดสวนอาหาร
โอ
แล้วก็อยากได้พันธุ์ไม้นั่นไปปลู
้ จ้ะ
กที่บ้าน แล้วทีนี้มันก็เลยประมาณว่า ไปซื้อประมาณ10,000กว่าบาท
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ โควิดมาหว่างปีที่แล้วนั่น
โอ้
เอาข้ามบ่ได้
ไปบ่ได้
เอาข้ามบ่ได้ เขาเจ้า
ก็เลยต้องไว้นี่ก่อน
ก็เลยต้องเอาไว้นี่ก่อน นี่พอปีหนึ่งแล้วนี่นะคะ
จ้ะ
เพื่อนสาวทาง
สปป
นี่ล่ะ
ค่ะ
ทางสปป.ลาว ก็สินี่ล่ะค่ะ หลังบ้านก็สิ แต่กี้ก็สิหม้องนี้ก็สิเป็นแคร่เป็นหยังก็ไว้นั่ง
อ
นั่งยามมื้อืแลงก็สิเอาไฟมาติดนะคะ
ม จ้ะ
แต่ช่วงนี้ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดสวน ก็สิตัดหญ้าซะก่อน
อืม
ก็จะปลูก
มีแต่แนวกินค่ะพี่น้อง
หลังบ้าน ก็สิเป็น อั่น เป็นไร่ข้าวเนาะข้าวแล้วก็
พู้นน่ะ
ฝั่งนี้จะเลี้ยงปลาไว้หนึ่งบ่อนะคะเลี้ยงบ่อปลาดุกไว้
จ้ะ อ๋อ
หม้องนี้ก็สิ ปลูกต้น อิหยังเกาะต้นบักม่วง
จ้ะ
นะคะ
ผักแคนะคะต้นดอกแค
ต้นดอกแค แต่ว่าอั่น
บักม่วงบักมี่
ตรงนี้ก็สิเป็น สวนนี่สิเปลี่ยนไปเรื่อยลางเทื่อก็ปลูกอั่นบักเขือ
จ้ะ
เบิดหน้าบักเขือก็รื้อถิ้มเพิ่นก็สิปลูกอั่น
ปลูกพืชหมุนเวียน
บักพริกแหน่
ค่ะ
บักถั่วแหน่อันนี้กำลังปลูกบักถั่วค่ะ
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดเคียไว้ให้อั่นขึ้นแล้วแต่ว่าอั่น
เดี๋ยวเรามาเก็บบักถั่วตำ <laughs> เรามาเก็บบักถั่วไปตำ <chuckles>
แม่นแล้วมาเก็บ บักถั่วไปตำ อันซุมบักพริกอิหยังนี่เราบ่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้องเพราะว่าอั่นอยู่นี่เพิ่นสิปลูก
จ้ะ
แต่ว่าล่าสุดน่ะฝนมันตกดู๋ว่างหั้นนั่นต้นบักหุ่งปลูกไว้3-4ต้นหน่วยบักดกนั่น
สดน้ำอ๋อ
โลนโค่นลงโลนเต็มบัดทีนี้ก็คุณพ่อก็เลยเก็บใส่ซาเล้งนั่นเต็มซาเล้ง
ค่ะ
เต็มซาเล้งเอาไปขายได้เงิน100กว่าบาท
<chuckles> โอ้
นะคะ
หลาย <chuckles> น่าเสียดายเนาะโอ้
ก็ประมาณนี้
มันสดน้ำเนาะบ้านเราเอิ้นว่าสดน้ำ
ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นอั่น สระบ่อปลาคือกันนะคะบ่อปลาก็เอาปลามาปล่อยไว้
ค่ะ
บาเทื่อแบบว่าอั่นเรากินแบบว่าช่วงหน้าเกี่ยวหลังเกี่ยวข้าวแล้วช่วงปีหน้าจั่งซี้นะ
จ้ะๆอืมพอดี
พวกอั่นเจ๊ดานะคะฝากไปถึง FC นะคะถ้าเกิดเดี๋ยวหมดโควิดได้มากินปลานะคะ
<chuckles> ค่ะถ้ามากิน
ข้อยปล่อยปลานิลหมันไว้บักอย่างคักโลด
พอดี เฮ้ยคักเลย
นะคะ
อันนั้นเป็นมะนาวใช่ไหมคะอยู่หลังบ้าน
แม่นค่ะมีมะนาวนะคะ
โอ้โฮ
บักนาวพวกใบกะเพราะใบกะเพราอิหยังอยู่นี่
ดกเลยค่ะพี่น้อง
อันนี้คือเป็นสวน
อื้อฮือมีทุกอย่างต้นข่า
ค่ะ
อันนี้ผักไทรเดะนี่พี่น้องหรือว่ามะระขี้นกนะคะอันนี้ผักไทร
แม่นอันนี้ผักไท อันนี้ผักแพรว
นั่นเพิ่นปลูกผักกะแยงนำเดะพี่น้องนั่น
ผักกะแยงก็มีค่ะ
ผักกะแยงนะคะ ผักหัวหน้าด้วยนี่
เออ
ผักแพรว <laughs>
แพรวผักหัวหน้า นะคะ
เออใบ
ใบอั่น อิหยังเกาะ
มะระขี้นกอันนี้แบบอันบักกอกติแม่รึหยังนี่
อั่น เป็นละมุดหรืออิหยังนี่ล่ะเป็นต้น
อ๋อ
ซุมพวกละมุดพวกอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะนี่บักนาวก็ดกดกพี่น้องแล้วเบิ่ง
บักนาวดกพี่น้องดกจนกะโลนถิ้ม
พู้นน่ะ
นะคะ
โอ้ดกคัก
ดกกะโลนถิ้มเพราะว่าหลังจากที่มันอันนี้ปุ๊บ เพิ่นก็สิตัดกิ่งมันให้มันแตกมาใหม่มันก็สิเกิด้
ค่ะ โอ
มาใหม่เรื่อย
มีใบเตยด้วยนะคะ
มีใบเตยแล้วก็มีอั่นบักอั่นใบอิหยังก็ใส่อ่อมน่องงัวนี่
ขิง มีหว่านไฟนำบ่แม่
ผักอีเลิศ
โอ้ผักอีเลิศ
นะคะ อันนี้ก็สิเป็นต้นบักเฟียง
ใบผักอีเลิศนี่เขาเอิ้นอิหยังฮึ ชะพลูบ่แม่
ใบชะพลู
เออ
อ่า
ผักอีเลิศใบชะพลู
กะเพราก็เป็นสวนเลยค่ะ เป็นประมาณนี้
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้เนี่ยบ่จักว่ามันเป็นต้นอิหยัง เป็นแต่ว่ามันเป็นผลไม้กินได้อยู่พี่น้องแต่บ่รู้
มันคือข่อยแท้แม่คือใบข่อยแท้
จั่งว่า
แต่มันไม่ใช่นะคะแต่ใบไม่สากเหมือนใบข่อยนะ
เป็นผลไม้บ่ เพราะว่าที่ซื้อมานี่มีตั้งแต่แนวกินได้เดะพี่น้อง
โอ้มันต้องเป็นผลไม้แบบ
มีแนวกินได้ เพราะอันนี้มันเป็นบักเฟือง
โอ้
อันซุมหมู่นั้นเป็นบัก
อันนี้ต้นบักเฟืองเป็นดอกเลยเด้พี่น้องเป็นดอกเลยเด้
เป็นดอกแล้วนะคะ
คักเลย
อันนั้นก็สิเป็นบักถั่วข้างเพิ่นเฮ็ดข้างถั่วไว้ บักถั่วข้าง
เบิ่งตะไคร้พี่น้องปลูก
ตะไคร้นั่น อันเขาเจ้าบอกอยู่เดะว่า อั่น เอาก่นไปตลาดแหน่ว่าซั้น
จ้า
ก็บ่รู้จักว่าสิก่นจั่งใด ขุดจั่งใด
อันนี้ก็ กะเพรานะครับ
แม่นค่ะ
กะเพรา พุ่นน่ะบักถั่ว
แต่กี้ก็ตรงนี้ก็เป็นสวนบักพริกแหละครับพี่น้อง สวนบักพริก สวนบักเขือ นะคะ
พาเดินดูรอบบ้านแม่คิงวันนี้มาทัวร์บ้านแม่คิงนะคะบ้านสวนนะคะแต่
บรรยากาศดีค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศดี แต่กี้ก็ว่าเป็นเถียงนา ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นกกบักกอก ยาวไปพู้นแม่นเบิด อั่น ต้นที่ว่าต้นบัก
ที่ต้นไม้ที่ปลูกแม่นเบิดติน่ะแม่ป๊าด
แม่น แม่น นั่นล่ะต้นกงต้นกล้วย เรือนหลังข้างในสิอยู่นี่ล่ะ แนมไปสิเห็นหลังคา
ค่ะ โอ้นี่เด้อบรรยากาศที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะคะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบมีทุกอย่างบ่ต้องซื้อ
แม่นค่ะ ค่ะ อันนี้ผักกฐิน อั่น ก็ตัดเรื่อยเรื่อยมันก็ป่งเรื่อยเรื่อยบัดนี้
ตัดไว้โลดแม่คันมันสูงขึ้นมันยากผักเกษตรแม่ค่ะผักเกษตรผักเกษตร
แม่น เพราะว่า เจ้าของเป็นคนมักอั่น
แจ่วตำบักหุ่งเด้อนี่แซ่บคัก
มักกินตำบักหุ่งนั่นนะ มี อั่น เก็บไปกินบ้านพัก
ค่ะแม่นสิเก็บเข้าไปอยู่
เป็นคนกิน มักกินตำบักหุ่ง บัดทีนี้ก็เลย อั่น คันมันสูงขึ้นก็สิตัดตัด
จ้ะ
ตัดลง
มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะนิยมชมชอบนะคะ
ค่ะ
ที่เราอยากตำบักหุ่ง
นั่นพ่อใหญ่พรโอ้ยเอิ้นพ่อใหญ่แล้วสิเครียดอีกพี่พรอยากตำบักหุ่ง
แม่น อันนี้ก็เห็นแล้วค่ะ
หน้าบ้านนะคะ อื
เดินชมค่ะ
ม
เดินดูค่ะ อยู่นอกทุ่งต้องติดกล้องเดะพี่น้อง
แม่นแม่นค่ะ
เคยเข้าเสีย
โอ้
ถ้าพ้อเข้าไปในบ้าน ไป อั่น ไปงานไปธุระในบ้าน กลับออกมาช่วงบ่ายบ่ายเที่ยงเที่ยง ประตูเล้าเวิบเวิบนั่นนะอั่น
โอ
เว้าใหม่คือใหม่ตั้งแต่
้ ค่ะ
อั่น แต่ 2 ปีคืนหลัง
จ้ะ
อั่น เขามางัดเอาเข้า
โอ
ก็เลยจำเป็นจะต้องติดกล้องวงจรปิดนะคะ
้ ค่ะ
ปิดไว้บ่ได้เปิด
จ้ะคือมันอยู่ติดถนนอีหลีเด้พี่น้องพู้นน่ะ
ติดถนน นะคะ
อ๋อ
บรรยากาศค่ะ นี่แหละแต่กี้ทีม costume ก็สิมาซ้อมอยู่บริเวณหน้าบ้าน
บรรยากาศน่าอยู่ <chuckles> ส
นะคะ ติดไฟไว้นี่ว่าแม่นบุญบั้งไฟพี่น้อง
จ้ะ
ติดไฟแล้วก็ปุ๊บ ปูสาดเป็นหม้องนั่งทางพู้น เดินนี่ก็สิซ้อมนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าฝนบ่ตกก็คือมาซ้อมนี่
<chuckles>
แล้วก็เฮ็ดแนวกินแลงก็ปูสาดกินข้าวอยู่นี่
จ้ะ
ประมาณนี้ บรรยากาศได้อยู่
เดี๋ยวหนูสิไปซอยช่างพร
โอเคค่ะ
ช่างแอร์ค่ะ
ค่ะ
ช่างผู้ซอยช่างผู้ซอย พี่พรนะคะกำลังทำงาน <chuckles> สู้ๆจ้า โอ้ขี้เกียจแล่นออกเห็นบ่นั่น
เห็นไหม โอ้อันตรายมาก
ฟอสซิลเดินได้สัตว์ดึกดำบรรพ์ <laughs> นะคะ พากันมา
ล้างครั้งแรกแล้ว
โอ้อันนี้แอร์แบบติดแล้วเพิ่งล้างครั้งแรกเลยนะคะแต่ก็ไม่ฝุ่นมีฝุ่นมีอะไรเยอะอยู่นะคะ
ดูแล้วยังไม่เคยถอดเลย
อือฮึ ฝุ่นข้างในหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ไอพรเราทำงานนะคะ พี่พรกับล้างแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณแม่คิงด้วยนะคะที่ เรียกใช้บริการน้องนะคะ
ค่ะ โอกาสหน้าก็สิใช้บริการน้องหมีเพราะว่ามีโอกาสมี plan ว่าจะติดแอร์อีกห้องหนึ่งฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวสิใช้บริการอยู่เด้อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะเก็บตังค์แป๊บพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณที่แม่คิงที่พาเที่ยวบ้านนะคะแล้วก็ได้มารู้จักนะคะกับคุณพ่อด้วยนะคะจังใดฝากพี่น้องติดตามรับชมนะคะแม่คิงช่อง
ค่ะ ซีรีส์ Channel ค่ะพี่น้อง
ซีรีส์ Channel นะคะพร้อมด้วยน้องมีนันทิดา Channel ค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ